สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ นี้ก็มาดู เตาถ่านครับ นี่คือเตาเผาถ่านนะฮะ สั่งจากฉะเชิงเทราครับ เป็น สั่งจากในเน็ตครับ อยากลองดูครับ เป็นเตาเผาถ่าน แบบใหม่ ผมก็ ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย เขาบอกว่าใช้ไงครับ ไม่ใช้ไงเนี่ย เป็นถัง สองร้อยลิตร นะครับ เป็นหุ้มฉนวนด้วย ครับให้ดูรอบๆแล้ว ตัวนี้ สั่งจากฉะเชิงเทราเนี่ย ตัวนี้คือเหล็ก เปิดไฟไงเนี่ย อู้ เดี๋ยวอยากเห็นไปไหนครับ ตอนนี้เป็น ท่อไฟ ปล่องไฟ ยังไงเนาะนี่ เผาจังได ราคา สามพัน กว่านะครับ อันนี้ รวมส่งหรือเปล่า รวมส่งครับ เห็นเพื่อนเขาใช้ครับ ก็เลยลองสั่งมา ลองดูครับ เผาถ่าน มีรอยบุบนิดหนึ่ง น่าจะเป็นจากการขนส่ง ครับ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นอุปกรณ์งัด เดี๋ยวมาดูภายในกันครับ เห็น เขาบอกว่าน่าจะมีคู่มือ มาให้เนาะ โอ้ เปิดยังไงอ่ะ ลอง โอ้ย ถูกหรือเปล่า งานเรียบร้อยเดี๋ยวเปิดดูครับ ครับเดี๋ยวผมเปิดก่อน มันต้องเปิด อู้ ต้องยกพร้อมกันฮะ ต้องยกอันนี้จะยกสองครั้งเพราะว่าติดนี้ฮะ มันคือ อะไรอีก ตัวนี้ใส่ตรงไหน ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ใส่ ใส่ฐานเนาะ ครับ ตรงโลนี้ ตรงโลนี้ฮะ ใส่ฐานรอบนี้ฮะ เดี๋ยวอันนี้คือ ตรงนี้นี่นี่ครับ แล้วมันคืออะไรครับ ต้องเปิดให้หมด คืออะไร รมควันแน่นอน เออ น้ำ น้ำ น้ำไม้หรือเปล่า นะครับ ผมก็ไม่รู้นะฮะ ใช้เหล็กก็ มิลสองมิล มิลกว่า มิลหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นที่วางฝาเนี่ยฮะ นี่ครับ ประกอบแบบนี้ เห็นบอกว่าหุ้มฉนวนด้วยฮะ ตัวนี้หุ้มฉนวนครับ ดัง เป็นฉนวนกันความร้อนครับ ตรงนี้น่าจะเป็นควันไม้ลง เป็นรูระบายอากาศด้วยหรือเปล่า มีฮะ อยู่สี่จุด ตรงนี้เป็นตะแกรง เนี่ย คือถอดออกได้ไหม ได้ครับ เนี่ย ถอดออกได้ มันคือยังไงเนาะ น่าจะซื้อเหล็กมาทำเองให้มันหนาๆน่าจะดีกว่านะครับ ผมว่านะ เหล็กตัวนี้ฮะ ถ้าเป็นหนาๆน่าจะทนกว่าเยอะเลย โอเคครับเดี๋ยวจะมาให้ดู เอาร่วงครับ อุ้ย สร้างเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ ดูเจ้าถังเบาถ่านนะครับ คันใหม่ครับ ก็ เดี๋ยวตอนเผาจะรีวิวให้ดูอีกทีครับอันนี้ก็รีวิวให้ชมก่อนนี่ครับ